ครับ ก็อยู่กับช่างตั้มนะครับ วันนี้ก็พามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ รถ isuzu 1.9 นะครับนี่ ปี 2017 ครับ ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ หม่องเช็คระดับน้ำมันเครื่องครับ ตัวนี้หม่องถอดเปลี่ยนกรองครับ เห็นไหมครับ พลาสติกแล้วก็มีหัวน็อตบ่ครับนั่น น็อตตัวนี้จะเป็นเบอร์ 26 นะครับ เบอร์ 26 นะครับ นี่ใช้ประแจยาวแบบนี้นะครับ นี่เบอร์ 26 ครับ 26 ด้านนั้นกะ นี่ครับ เสียบเข้าไปขันออกครับ พอขันออกแล้วนะครับ มันก็จะมี ใส่กล่องกระดาษแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมถอดเปลี่ยนแล้วครับ นี่ ใส่กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ของรถ 1.9 นะครับ นี่นะครับ ใส่กรอง ส่วนน้ำมันเครื่องจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะครับ 10W-30 นะครับ หรือ 15W ก็ได้ครับ แต่ว่าให้เป็นขีด 30 นะครับ 6+1 ครับ ตัวนี้ 6+1 ใช้ 6 ลิตรนะครับ กับอีก 1 ลิตรนะครับ เป็น 6+1 นะครับ ส่วนปลั๊กน้ำมันเครื่องนะครับ ถอดง่ายๆครับ นี่ครับ นี่ปลั๊กน้ำมันเครื่องครับ ตอนนี้ผมได้ถอดออกแล้วครับ โอเค ก็อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ของช่างตั้มนะครับ พารื้อพาซ่อมครับ อันไหนไม่ควรเข้าศูนย์ ไม่ถึงช่างก็ทำเองครับ ประหยัดค่าแรง ประหยัดค่าใช้จ่ายครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเช็คระดับน้ำมันนะครับ จะเห็นว่ามีจุดนะครับ มีรูอยู่สองรูนะครับ รูใต้ รูบนนี่ครับ ก็เป็นระดับน้ำมันต่ำสุดกับบนสุดนะครับ ก็ให้อยู่ในระหว่างนี้นะครับ โอเคนะครับ
I'll be your anchor.